อยากให้เห็นแผลตรงนี้ค่ะที่ก็ดึงขึ้นไปตรงนี้
มาดู มาดู
ผมขึ้นแล้ว หมอเขาแหวกเส้นผมเราเป็นร่องเป็นอะไรแบบสวยมาก
อ่ะ
แบบไม่มีแผลเลยอะดูดิ
ที่
ค่ะวันนี้พี่สุก็จะมาอัปเดตหลังจากที่ทำหน้าวันนี้ครบ3 เดือนพอดีนะคะก็คือตามันตกมากค่ะทั้งคิ้วทั้งหนังตาบนถุงตาล่างทั้งหมดเนี่ยค่ะร่องน้ำมงน้ำหมากมันไหลลงหมดทั้งแถบเลยมันทำให้เราดูแก่เกินวัยทั้งร่องน้ำหมากทั้งถุงใต้ตาแล้วก็หนังตาด้านบนที่ทรุดลงมารวมทั้งเหนียงตรงนี้ด้วยค่ะบริการที่พี่สุทำนะคะก็คือ sub brow lift แก้ไขหนังตาตกโดยการซ่อนแผลไว้ใต้คิ้วนะคะแล้วก็มีการผ่าตัดดึงหน้าด้วยนะคะ3ส่วนเลยค่ะแล้วก็ผ่าตัดถุงไขมันใต้ตาค่ะอันสุดท้ายนะคะก็คือการผ่าตัดไขมันใต้คางหรือว่าเหนียงนั่นเองค่ะ
3 เดือนที่สุนารีดึงหน้า
อันนี้คือแผลหน้าหูนะ
ค่ะแล้วก็ข้างนี้หลังทำกี่วันพี่สุไปทำงาน
ก็หนูพัก6 วันก็ไปทำงาน
ค่ะ
ก็ทำงานได้นะคะ
เนี่ยเห็นไหมนี่3 เดือนนะ แต่ว่าถ้า6 เดือนนะคือ
ไม่มีแล้ว
จึง
ไม่ผิดหวังเลยแล้วตัวสุเองทำก็ไม่ผิดหวังเลยเพราะฉะนั้นใครที่มีปัญหาอย่างที่สุบอกหรือมากกว่าที่สุเป็นก็สามารถเข้ามาขอคำปรึกษาคุณหมอได้บอกได้เลยนะคะว่าสุประทับใจมากๆที่ได้เป็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุด